มีโปรเน็ตเบอร์ใหม่ของ AIS มาอัปเดตเพิ่มเติมกันให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ได้เน็ตเยอะขึ้นแต่แน่นอนว่าราคามันก็ต้องขยับขึ้นตามไปด้วย จะเป็นตัวนี้นะครับ แพ็กเกจเน็ตเดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต max speed มาเดือนละ สามสิบกิกะไบต์ กับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาให้คุณอีก หกสิบ กิกะไบต์ แล้วก็จะมีในส่วนของเน็ตแถมมาเพิ่มให้ด้วย เน็ตแถมของเดือนแรกเนี่ยรหัสจะเป็นดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกเก้าสามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ส่วนเดือนที่สองจะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันสองสามห้าศูนย์สองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์เหมือนกับเดือนแรกเลย แต่จะมีเพิ่มเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาทบให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ด้วย ก็เท่ากับว่าในเดือนแรกเนี่ยคุณจะได้เน็ต max speed ไปใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ ห้าสิบ กิกะไบต์ แล้วพอไปรวมกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส อีก หกสิบ กิกะไบต์เนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณจะมีเน็ตความเร็วหลักเอาไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยสิบ กิกะไบต์ แต่ในเดือนที่สองเป็นต้นไป นอกจากคุณจะได้มา หนึ่งร้อยสิบ กิกะไบต์ เหมือนอย่างเดือนแรกแล้ว คุณยังจะได้เน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ด้วย เบ็ดเสร็จรวมมาก็เท่ากับว่าในเดือนที่สองถึงเดือนที่หกเนี่ย คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักเอาไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบ กิกะไบต์ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมดเนี่ย มันจะติด เอฟ ยู พี หรือปรับลดความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้คุณใช้งานได้แบบไม่อั้นเลยครับ แล้วก็ในส่วนของค่าโทร โปรตัวนี้จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีมาให้นะครับ ถ้าคุณสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันสามสามห้าศูนย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ